I gotta find my way back, back to summer paradise. Sean Paul Simple Plan.
My heart is sinking as I'm lifting up above the clouds away from you. And I can't believe I'm leaving. Oh, I don't know, no, no, what I'm gonna do.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับพวกเราสองคนในรายการ Biz
Trip
News
News
รายการท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจที่ให้อะไรคุณมากกว่าการเดินทาง เราจะพาไปพบกับนักธุรกิจหลากหลายวงการแหล่งท่องเที่ยวที่พักสวยๆ
ค่ะ
อาหารอร่อยๆค่ะ แล้ววันนี้เบลกับฝนนะคะ มาอยู่กันที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าหัวหินนั้นเป็นเมืองที่มีชายหาดที่สวยงาม
ค่ะ
แล้วก็เงียบสงบมากๆถือว่าเป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์อะ
ใช่ อืม
ชาวต่างชาติจากทั่วทุกมุมโลกนะเขาจะให้ความสนใจมาเที่ยวที่นี่
ใช่
กันมากเลย
เบลและอีกสิ่งหนึ่งอ่ะที่ดึงดูดชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยมาเที่ยวคือ
ฮะ สิ่งหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวก็คือเรื่องสปาเพราะว่าชาวต่างชาติเขาชอบนวดผ่อนคลายนวดแบบว่าอโรมานวดน้ำมันต่างๆและวันนี้เราจะพาไปพบกับผู้บริหารจากสยามเวลเนสกรุ๊ปนะคะซึ่งถือว่าเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงเดี๋ยวไปพบกันเลยค่ะ
อืม อ๋อ ใช่
ครับผมนรานิวัฒนไกรนะครับเป็นกรรมการบริหารบริษัทสยามเวลเนสกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับเป็นผู้บริหารสปาทั้งหมด 3 แบรนด์นะครับก็จะมี Let's Relax นะครับเป็นแบรนด์เรือธงของเรานะครับเป็น Day Spa นะครับมีแบรนด์นรินทร์จินดาที่เป็นแบรนด์ Upscale เป็นตัว 5 ดาวนะครับแล้วก็มีแบรนด์น้องใหม่แบรนด์บ้านสวนมัสซาจนะครับเป็นแบรนด์
อืม
3 ดาวที่เราเจาะกลุ่มลูกค้าชาวไทยเป็นโดยเฉพาะนะครับ
อืมค่ะอยากจะให้พี่พูดถึงที่มาของสยามเวลเนสนิดนึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับสยามเวลเนสกรุ๊ปเราเริ่มตั้งแต่ปี 2541 นะครับณตอนนั้นเนี่ยปีช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นหลังวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับเป็นช่วงที่เงินไทย
อืม
ลอยตัวนะครับทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้ามาเมืองไทยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า
อืม
จับจ่ายใช้สอยค่อนข้างถูกนะครับเราก็เลยมองเห็นว่าเราอยากทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ
อืม อืม
ซึ่งธุรกิจสปาเองหรือธุรกิจนวดแผนไทยเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่มีเอกลักษณ์ของประเทศไทยอยู่แล้วก็เลยได้รับการตอบรับแล้วก็มีการขยายสาขาไป
อืม
อือฮึ
ต่อเนื่องนะครับจากเชียงใหม่ก็ขยายมาที่พัทยานะครับภูเก็ตแล้วก็เข้ามาที่กรุงเทพนะครับตอนนี้เราก็จะมีอยู่ตามหัวเมืองท่องเที่ยวหลักๆของเมืองไทย
มีทั้งหมดกี่สาขาแล้วคะ
ปัจจุบันมีอยู่ 12 สาขาครับสำหรับ Let's Relax นะครับ
ค่ะ
อื
นอกจากความแตกต่างในเรื่องของการดีไซน์แล้วเรามีความแตกต่างตรงไหนได้บ้างคุณ
ครับ จุดเด่นของเราเนี่ยที่ลูกค้าได้รับการยอมรับอย่างดีคือเรื่องของมาตรฐานการนวดนะครับลูกค้าไปสามารถไปใช้บริการที่สาขาไหนก็ได้มาตรฐานการนวดเนี่ยเหมือนกันนะครับไม่
อืม เหมือนกัน
อืม
ว่าจะเป็นท่านะครับเทคนิค
อืม
น้ำหนักนะครับจะเป็นมาตรฐานกัน
อืม
ก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ติดหมอนะครับแต่ติดแบรนด์มากกว่าครับผมื
อ มอืม
ค่ะพี่ณรันคะที่จากที่เราเดินขึ้นมามี3ชั้นใช่ไหมคะสปาของเราแบ่งเป็นอะไรบ้างชั้นล่างแบ่งเป็นอะไรยังไง
ครับผม ครับ ที่หัวหินเนี่ยจะมีชั้น2นะครับจะเป็นโซน นวดไทยนะครับแล้วก็นวดเท้านะครับส่วนชั้นบนชั้น3เนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องนวดน้ำมันเป็นส่วนใหญ่ครับผม
อืม อ๋อ อืมเป็นห้องทิศเห็นแอบเห็นห้องทรีทเมนต์สวยมากเลยอะน่านอนนวดอะ
อืม <laughs> ใช่
มี
ครับ
นวดด้วยกัน
อ่างมีอ่าง
อืม
ใช่ครับ
เรามีการนวดที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ไหมคะที่พอพูดถึงปุ๊บจะต้องมาที่นี่เลยอะ
ครับ สำหรับ Let's Relax เนี่ยสิ่งที่ทรีทเมนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่นี่จะเป็นตัวนวดหินร้อนนะ
อืม ค่ะ
หิน
ครับเรา
อืม
ร้อน
เป็นการนวดผสมผสานระหว่างศาสตร์จากตะวันออกแล้วก็ตะวันตกนะครับ
ค่ะ อือฮะ
อืม
หินร้อนเนี่ยเรานำหินภูเขาไฟนะครับมานึ่งนะครับแล้วก็ทำให้มีอุณหภูมิร้อนจะนวดคู่กับตัวน้ำมันอโรมานะครับ
ค่ะ
อือฮึ
อืม
ความร้อนเนี่ยจะผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวนะครับแล้วตัวอโรมาเนี่ยก็จะให้ความผ่อนคลายเวลาสูดดมกลิ่นของอโรมาเข้าไปเนี่ยเราก็รู้สึกจะสดชื่นนะครับ
อืม
ค่ะและสิ่งที่อยากฝากไว้สำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจสปา
ครับ
นิดนึงค่ะ
ก็ธุรกิจสปาเรามองว่าการเข้ามาทำในตลาดค่อนข้างง่ายนะครับแต่ว่าการที่คุณจะทำให้ธุรกิจยั่งยืนเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ
อือฮึ
3 Key Success Factor หลักที่เรามองว่าในธุรกิจสปาเนี่ย1คือแบรนด์นะครับแบรนด์เป็นอะไรที่สำคัญมากในปัจจุบันนะครับด้วยการสื่อสารทั้งในโลกสื่อของออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เนี่ย การจะสร้างแบรนด์ขึ้นมาใหม่เนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ
อืม
2ในเรื่องของบุคลากรนะครับคุณต้องมีบุคลากรที่เป็นมาตรฐาน ต้องมีระบบการจัดการมีมาตรฐานในเรื่องของการบริการที่คงที่นะครับทำให้ แบรนด์น้องใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยค่อนข้าง retain พนักงานค่อนข้างลำบาก
อืม
นะครับแล้วก็ส่วนที่3ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การทำการตลาดนะครับก็จะมีหลายท่านมองว่าเอ๊ะ online marketing ทำง่ายแต่ว่า
อืม
จะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยมองเห็นถึงบริการเพราะธุรกิจบริการเนี่ยมันไม่เหมือนผลิตภัณฑ์ที่สามารถจับต้องได้นะครับแต่บริการมันเป็น ประสบการณ์มากกว่านะครับการ
เข้ามาสัมผัส
ใช่ครับเราก็จะใช้ในเรื่องของการทำ experiential marketing การทำการตลาดแบบ ให้สัมผัสนะครับเราก็จะมีเชิญบล็อกเกอร์อะไรต่างๆเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนการประชาสัมพันธ์บริการของเราให้กว้างขวางมากขึ้น
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริงจานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.